ไม่สมศักดิ์ศรีเวทีใหญ่ ไม่สมศักดิ์ศรีเวทีใหญ่ อาจไม่ได้ไปต่อมิสเวิลด์ ถกสนั่น กานต์ ชนนิกานต์ ยังไม่รู้ชะตาหวั่นหลุดตำแหน่งอดแข่งเวทีโลก ปิดฉากลงด้วยความประทับใจสำหรับเวทีประกวดนางงาม ที่เป็นตำนานและเก่าแก่ที่สุด ในประเทศอย่างนางสาวไทย ซึ่งในรอบตัดสินรอบสุดท้าย ที่จัดขึ้นณแจ้งวัฒนะฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัล แจ้งวัฒนะอย่างยิ่งใหญ่ และวินาทีที่ทุกคนรอคอยกับผลการตัดสินนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่าผู้ชนะเลิศได้แก่ กานต์ ชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ ตัวแทนหัวเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่ คว้าตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ ห้าสิบสี่ ไปครองได้สำเร็จ โดยเธอชนะใจกรรมการและคนไทย ทั้งประเทศ ด้วยความสวยสง่าทรงพลัง และเฉลียวฉลาดตรงคอนเซ็ปต์ที่สุดแห่งความล้ำค่าตามบริบทของเวที โดยเธอจะได้เป็นตัวแทนหนึ่งเดียว ไปประกวดเวทีระดับนานาชาติ ต่อไปสำหรับชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ หรือกานต์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ภูมิลำเนาเป็นสาวเหนือแท้ๆจากจังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนปรินรอยยาวิทยาลัย และกำลังศึกษาที่คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ชั้นปีที่ หก ซึ่งเธอยังมีดีกรีเป็นถึงนายกสโมสร นักศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และผู้นำเชียร์แห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาแล้ว ไม่ใช่แค่หน้าตาสวยเท่านั้นแต่ กานต์ ชนนิกานต์ยังสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษา คือไทย อังกฤษ เกาหลีและภาษามือ ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวกำลังจะมีผลงานละครอีกด้วย หลังจากทราบประวัติของเธอแล้ว ต้องบอกเลยว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องมาก ฮ่าฮ่า แต่ล่าสุดกำลังเป็นประเด็นที่เหล่าแฟนนางงามกำลังพูดถึงกันอย่างมากสำหรับกรณีของกานต์ ชนนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าเธออาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดต่อในเวทีระดับโลกอย่าง มิสเวิลด์ เนื่องจากเจ้าของเวที มิสไทยแลนด์ เวิลด์ อย่างเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ยังไม่ได้ออกมายืนยันว่าจะมอบลิขสิทธิ์ให้กับใครและมีแววว่าอาจจะจัดประกวดด้วยตัวเอง กานต์ ชนนิกานต์กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าอาจไม่ได้ไปประกวด มิสเวิลด์ ตามที่กองประกวดวางไว้ตอนแรกว่า เรื่องนี้ยังไม่ได้รับคำตอบเช่นกันแต่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ยกให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่คุยกันเราทำได้เพียงยอมรับเคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่ การมาประกวดนางสาวไทยครั้งนี้หน้าที่สูงสุดคือนางสาวไทยส่วน มิสเวิลด์ เป็นผลพลอยได้ ที่จะได้พัฒนาความ